ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับขอต้อนรับเลยเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยครับวันนี้จะมารีวิวอนิเมะซีรีส์นะครับผม Fruits Basket หรือไม่รู้อ่านนี้ไหมนะครับหรือเสน่ห์สาวข้าวปั้นนะครับผมทั้งสามซีซั่นในปี สองพันสิบเก้า ที่เขาเอามารีเมคและเอามาทำใหม่และทำภาคต่อนั่นเอง ผมเคยดูภาคไทยนะครับ นะเป็นอนิเมะเก่าเลยนะครับตอนนั้นคือลายเส้นเก่าแต่ก็สนุกและดราม่าดีสมัยนั้น เคยเห็นนะครับว่าเอามาฉายในทีวีอยู่แต่จำไม่ได้แล้วครับว่าช่องไหนมันนานมากนะครับตั้งแต่มันเอามาฉายตั้งแต่ผมเกิดเลยครับเอ่อ ช่วงผมแบเบาะนะครับแบเบาะเลยยังเป็นเบบี้อยู่เลยนะครับแต่จำได้ว่าสนุกและโมเมนต์น่าจดจำเยอะ นะครับ แต่พอมาดูภาครีเมคเนี่ยที่ผมจะมารีวิวเนี่ย มันดึงความทรงจำต่ออนิเมะเรื่องนี้ขึ้นมาเลยครับมันทำให้ผมคิดถึงสมัยนั้นมากๆแล้วก็เติมเต็มส่วนที่หายไปด้วยการทำภาคต่อ เอาไว้ง่ายเลยคือภาครีเมคปี สองพันสิบเก้า ลายเส้นสวยขึ้น มันทำให้อรรถรสในการรับชมเนี่ยเปลี่ยนไป แต่ก็ยังคงเนื้อหาและเนื้อเรื่องที่คงเดิมไม่ต่างจากเมะปีเก่าๆผมเลยเอามารีวิวแบบสรุปย่อๆสามภาครวดเดียวไปเลยก่อนที่เราจะไปรับชมรีวิว The Movie หรือภาค Spin-off เรื่องนี้กันนั่นเองย้ำนะครับว่าย่อย่อย่อมากๆนะครับไม่ได้รีวิวแบบละเอียดยิบทีละตอนทีละตอนสองตอนหรือภาคทีละภาคนะครับ คือมันไม่มีเวลาทำคลิปครับ นะแล้วก็ลงคลิปเนี่ยคือมันไม่ทัน เวลาออกฉายหรือเวลาที่ผมจะต้องไปดูหนังหรือ จะต้องรีวิวนะครับ The Movie เรื่องนี้นะครับ โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะเริ่มนะครับผมได้ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรนะครับ รีวิวบุพเพสันนิวาสไปเลยนะครับผมมันเป็นคนอินดี้อยู่แล้วนะครับก็เลยรีวิวบุพเพสันนิวาสไปในคลิปคลิปนี้ไปด้วยแต่ว่าจะเป็นการแบบย่อย่อมากๆถ้าทำคลิปจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณสิบวิ นะครับ ก่อนอื่นเลยเขาบอกไว้ตรงนี้ นะครับถึงคอมเมนต์นี้นะครับ ถึงโนบิตะโนบิคุงนะครับพี่ไปดูมาแล้ว บุพเพสันนิวาสสอง แต่ขอไม่ทำคลิปรีวิวเนื่องจากว่าพี่เคยดูภาคแรกแล้วแต่แค่สามตอนเท่านั้นนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่แนวผมนะครับจริงๆมันก็แนวแหละแต่ว่า ไม่ค่อยถูกโฉลกกับละครไทยเท่าไหร่นะครับ เลยดูภาคสองไม่ค่อยเข้าใจนิดนึงก็จะกลัวว่ารีวิวอาจจะไม่ถูกใจแฟนหนังแฟนละคร แล้วก็จะโดนทวิตด่าเอานะครับแต่ก็พอรู้จักตัวละครอยู่โดยรวมบุพเพสันนิวาส นะครับภาคสองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความกลมกล่อม แล้วก็ขยายเรื่องจากภาคแรกได้ดีนะครับเพราะว่ายังมีการพูดถึงภาคแรกไม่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 แทบไม่มีเลยนี่หว่า เราขึงหลับขึงตื่นนี่หว่าจำไม่ได้นะครับ เพราะนี่ขนาดดูภาคแรกมาแค่ สองสาม ตอนนะครับยังดูได้แบบไหลลื่น ได้ขนาดนี้ถือว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยประสบความสำเร็จในการเล่าเรื่องและบทมากๆนะครับ ภาพแสงสีเสียงเนี่ยทำได้ดีเลย นะครับติดแค่การดำเนินเรื่องครับเอื่อยไปหน่อยแล้วก็ตัวหนังเนี่ยมีความยาวเกินจำเป็นไปนิดนึงแต่โดยรวมถือว่าสอบผ่านมากๆครับเป็นหนังไทยที่ถือว่า ลดอคติ ต่อหนังไทยของผมได้เยอะมากๆ เจ็ดจุดเก้าห้า เต็มสิบไปเลย ก็ถือว่ามันสนุกอ่ะมันก็สนุกแหละนะครับแต่ว่าผมไม่ใช่แฟนไงผมเลยไม่อินไม่ค่อยอะไรมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยไม่เราก็ไม่ได้ดูภาคแรกจนจบ เลยไม่ได้ไม่รู้เรื่องแต่ว่า ว่าตัวละครเป็นตัวอะไรชื่ออะไรบ้างนะครับรู้จักแค่ว่าอเจ้านู่นนี่นั่นมากมาย นะครับก็ จริงๆไม่ต้องดูภาคแรกก็ได้นะมันมันมันก็ดูรู้เรื่องแหละ นะครับรู้เรื่องในระดับหนึ่งนะครับแต่ใครที่ดูภาคแรกมาก่อนก็จะฟินอินไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าจากการที่ผมสังเกต reaction คนที่ออกมาจากโรงเนี่ย เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าอินฟินมากๆแต่คนที่ไม่ได้ดูภาคแรกเนี่ย ไม่ฟิน <laughs> ไม่ค่อยฟินเท่าไหร่แต่สนุกสนุกในระดับที่แบบเป็นหนังไทยเกรดดีใช้ได้เลย ก็ถือว่า มาพูดในคลิปนี้เลยนะครับมาพูดในคลิปนี้เลยละกันไม่ทำคลิปรีวิวนะครับเพราะว่าทำไม่ทันเนื่องจากว่าต้องตามเก็บซีรีส์ทั้งสามภาคของเสน่ห์สาวข้าวปั้นนะครับ เพื่อไปดู The Movie อีกรอบเอ้ยไม่ใช่เพื่อที่จะดู The Movie นะครับก็คือต้องกลับมาดูภาครีเมคอีกรอบอ่ะจริงๆผมเคยดูจบไปแล้วนะครับทั้งสามภาคเลยแต่ว่าไม่ได้รีวิวตอนนั้นยัง ตอนนั้นไม่ว่าง ตอนนั้นไม่ว่างเท่าไหร่นะครับที่จะทำรีวิวนะตอนนั้นช่วงเอ่อติดกำลังเห่อ stream นะครับ stream เกมอยู่ไม่ได้ไม่ได้รีวิวไม่ได้อะไรไม่ได้สนใจ นะครับแค่ดูให้มันสนุกเฉยๆ นะครับแต่ตอนนี้ก็กลับมาก็กลับมาดูแล้วเพื่อที่จะได้กลับมาทบทวนก็เรียกว่ากลับมาทบทวนเพื่อจะได้ดู The Movie เสน่ห์สาวข้าวปั้นอารัมภบทเสน่ห์สาวข้าวปั้นได้อย่างรู้เรื่อง รีวิวสั้นมากๆครับ นะไอ้บุพเพสันนิวาสเนี่ยแต่อยากให้รู้ไว้ว่ามันบันเทิงดีมาก โอเคทีนี้มาเข้าเรื่องเป้าหมายหลักกันของคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยดูหรืออ่าน นะครับเรื่องนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับเพราะมันมีลิขสิทธิ์อยู่ใน อยู่ในไทยอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีลิขสิทธิ์อยู่ในแอป stream ทั่วไปนะครับ คือตัวเมะเนี่ยมีลิขสิทธิ์อยู่แล้วครับ ทั้ง Netflix ทั้ง iQIYI นะครับ ตัวมังงะเนี่ย อันนี้จำไม่ได้ แต่จำได้ว่าน่าจะมีลิขสิทธิ์ในไทย แต่บอกได้แค่ว่าเป็นเรื่องที่กล้าพูดได้เลยว่า tier Triple S บวกไปเลย มันเป็นเมะที่หลากหลายอารมณ์ แถมเล่นกับความรู้สึกได้ดีมากๆ ส่วนใครยังไม่เคยได้ดูหรือ รู้ว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรแนวอะไร ผมจะเล่าให้ฟังครับ แต่ย่อๆ เล่าย่อๆให้ฟัง เอาเป็นว่าเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวดราม่าโรแมนติกคอมเมดี้ อบอุ่นหัวใจ ก่อนเล่าเรื่องย่อๆ ขอบอกไว้ก่อนว่าใครที่ sensitive กับการโดน spoil ปิดได้เลย เพราะคลิปนี้มี spoil เนื้อหาบางส่วนนะครับ และถือว่าเตือนแล้ว เพราะผมสามารถ spoil ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ชอบ spoil เหมือนกันแต่ ก็ไม่ได้อะไรมาก ผมไม่ได้ sensitive นะครับ แถมเรื่องนี้ก็ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว ใครไม่ได้ดูก็รีบไปดูซะ นะ ผมถือว่าผม spoil ได้แล้ว เพราะว่ามันออกมานานแล้วนะครับ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะดูมาแล้ว โอเค เรื่องย่อ ก็เอาง่ายๆเลยครับ นางเอกเป็นเด็กกำพร้า ครับผมสุดสำเร็จเลยพ่อแม่เสียนะครับ พ่อเสียเพราะโรค แม่เสียเพราะอุบัติเหตุ นางเลยต้องไปอยู่กับปู่ พอบ้านปู่ทรุดโทรมและบ้านปู่ไม่มีเงิน นางเลยต้องมาเป็นเด็กกำเด็กกำพร้า เออ เป็นเด็กพเนจรนะครับ เป็นเด็กพเนจรตั้งเต็นท์ไปทั่ว อยู่ทั่วไปหมดนะครับ วันหนึ่งเธอบัง คือวันหนึ่งเนี่ยเธอบังเอิญเห็นบ้านกลาง บ้านกลางเขานะครับ ที่เธอไปกางเต็นท์อยู่แถวนั้นเนี่ย เลยไปแวะดู หลังจากนั้นเลยครับ ได้เจอเรื่องเซอร์ไพรส์มากมาย ทั้งคำสาป ทั้งคำสัญญา จนนำไปสู่ความรักและความโศกเศร้า บอกได้เลยว่าเป็นเมะที่มีทั้งความอบอุ่น ความตลก และความ dark อยู่ในตัว ที่บอกได้เลยว่าเป็น เมะ ที่ พูดได้เลยว่าปวดตับ ในหลายความหมาย นะครับ แล้วก็เอาง่ายคือเป็นความหมายที่ดี และเป็นเมะที่แน่นอก เพราะปมปัญหาของตัวละครต่างๆที่เล่าออกมาเนี่ย เขาเล่าได้ดีมากครับ เล่าได้อินและขยี้ได้สุดจริงๆ ขยี้ดราม่าได้โคตรซึ้ง ขยี้ตัวละครและปมได้ถึงพริกถึงขิงมากๆ แถมปูตัวละครดีและ flashback ได้ดีมากๆ เป็นการ flashback ที่บอกได้เลยว่า ไม่น่ารำคาญ แต่น่าประทับใจและเศร้ามากๆ การย้อนอดีตเพื่อที่ทำให้เห็นถึงปมและที่มาของตัวละครนั้นๆเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีบทน้อยก็ตามเถอะ ไอตัวละครนั้นน่ะ แต่การเล่าย้อนอดีตของตัวละครเหล่านี้เนี่ย บอกเลยว่าแม่งเพิ่มเสน่ห์ เพิ่มมิติ และเพิ่มความน่าดึงดูด น่าติดตาม และ ความน่าสงสารต่อตัวละครนั้นๆได้ดีมากๆ แต่ก็มีแอบสงสัยอยู่นะครับว่าคนเขียนเนี่ยมีปมกับครอบครัวเยอะหรือเปล่า ปมความรักเยอะหรือเปล่า แต่ละปมนี่ปมครอบครัวทั้งนั้นเลยครับแถมเป็นตรรกะที่ค่อนข้างจะป่วยนิดนึง แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เจอในชีวิตจริงมันก็มี ยอมรับครับว่ามีจุดพีคเยอะตั้งแต่ภาคแรกยันภาค final เนี่ย พีคยันจบ แถมจบได้ดีครับจบได้ดีมากเขาเฉลยปมขยี้ทุกอย่างเล่าให้ผู้ชมที่สงสัยได้หายไปหมดเลยเคลียร์ทุก flag เคลียร์ทุกประเด็น นะครับได้ดีมากๆถึงแม้ว่าช่วงภาคสามเนี่ยช่วงท้ายๆเนี่ยจะเล่าแบบรีบๆตัดไปหน่อย แต่ก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและผูกพันกับตัวละครเหล่านั้นได้ดีมากๆเป็นการจบที่ทำให้หวนระลึกถึงและเหงามากๆที่มันจบลงนะครับทุกโมเมนต์ทุกช่วงเวลาเนี่ยของเมเรื่องนี้เนี่ยสื่อออกมาสู่คนดูได้ดีมากๆช่วงเวลาน่าจดจำเยอะจริงๆซีนเรียกน้ำตาฉากซึ้งๆทำออกมาได้น่าติดตามและน่าประทับใจสุดๆใครเชียร์เรือคู่ใครเชียร์เรือใครคู่ใครก็ล่มกันหมด เพราะว่าแม่งเดากันไม่ถูกจริงๆแต่ที่ผมชอบ คือฉากที่แม่นางเอกเสียชีวิตครับมันเป็นฉากที่หดหู่และสูตรสำเร็จ ถึงแม้มันจะเป็นไปตามสูตรแต่ก็ดันขยี้จนหน้าขนลุกได้เรียกง่ายๆว่าเป็นซีน ที่บีบน้ำตา และชอบมากๆตอน flashback ครอบครัวของลินเองก็ด้วยครับบีบคั้นจิตใจสุดๆไปเลย ตัวละครน่าสงสารมากๆ ทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่ดำดำมืดในจิตใจ มีสิ่งที่ไม่อาจจับต้องได้และมีสิ่งที่ไม่อาจครอบครองได้ตราบใดที่คำสาปหรือคำสัญญาของพวกเขาเนี่ยยังอยู่นั่นคือความรักครับ ที่เขาไม่อาจสามารถ จะอยู่กับมันได้นาน ทั้งจากครอบครัวคนรอบข้าง และคนที่จะมาอยู่เคียงข้างเราไม่สามารถรับความรักได้เต็มที่นะครับเอาง่ายๆคือนั่นไม่ใช่ความผูกพันหรือคำสัญญาครับแต่ทั้งหมดในเรื่องนี้คือคำสาปถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่กินใจและดีมากๆเรื่องหนึ่งเลย เป็นการรีเมคที่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากๆทั้งลายเส้นและการตัดต่อและการลงสีการลงภาพ ทุกอย่างดูดีครับดูดีขึ้น มากจนเข้ากับเนื้อเรื่องมากๆการวางโทนสีแต่ละซีนเนี่ยเพื่อบอกให้เรารู้ว่าซีนไหนกำลังดราม่าซีนไหนกำลังอบอุ่นเนี่ยเป็นการทำได้ดีมากๆครับ และเลือกสีที่ใช้ได้ถูกจังหวะมากๆในแต่ละฉาก sound ประกอบในแต่ละฉากและซีนเนี่ยก็ยอดเยี่ยมสุดๆครับบิวคนดูได้ดีใช้ได้ยิ่งเพลงเปิดปิดเนี่ยหรือเพลงประกอบต่างๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพราะมากๆใครบอกเรื่องนี้เปิดใสๆจบ dark ๆบอกได้เลยว่าแสดงว่าคุณเนี่ยยังดูไม่จบอ่านไม่จบ และคุณก็ไม่ได้ตามเรื่องนี้จริงๆ แต่ยอมรับครับปกนอกของเมะหรือมังงะคือดูโคตรสดใสใสมากๆ แต่พอเปิดอ่านหรือดูเนื้อหาข้างในเนี่ยแม่งซ่อนความ dark ที่บอกได้เลยว่าทำให้คุณ down ได้อะนี่สินะที่เป็นที่มาของคำว่าอย่าตัดสินหนังสือจากปกนะครับ เป็นเมะอีกเรื่องที่ลูกเล่นดีและนำเสนอได้ดีจริงๆเอาเป็นว่าเนี่ยเป็นเมะที่ทำให้เราได้คุ้นเคยกับชีวิตที่แตกต่างกับปมที่ไม่เหมือนกันในแต่ละคนแต่ละตัวละครได้ดี และยังบอกให้เราได้รู้ว่าคนที่เข้มแข็งแท้จริงข้างใน กำลังร้องไห้ คนที่ข้างนอก แข็งแกร่ง แต่แท้จริงแล้วข้างในกำลังกลวงกำลังร้องไห้เช่นกัน แต่คนที่ยิ้มได้ ใจดีกับเราใช่ว่าเขาจะไม่เจ็บปวดแต่หากเขาซ่อนมันไว้และเอาความใจดีมากลบก็เท่านั้นเอง เป็นเมที่น่าติดตามและชวนให้นึกถึงจริงๆตื่นเต้นครับอยากดูภาค spin-off หรือ The Movie ที่กำลังจะมาถึงนี้มากๆคือรอแทบไม่ไหวแล้วนะครับ อยากรู้ความเป็นมาของแม่และพ่อโทรุผู้เป็นนางเอกของเมะเรื่องนี้จริงๆในเมะทั้งสามภาคเนี่ยเล่าเล่าแต่แม่ครับแต่ก็ลงลึกไม่มาก แต่ The Movie เนี่ยเล่าทั้งพ่อทั้งแม่ครับหวังว่าจะลงลึกเยอะกว่านี้ และขยี้ได้หนักกว่านี้เหมือนกับเมะทั้งสามภาคต้องมากัดฟันร้อยถึงวันพฤหัสเนี่ย เป็นการรอที่โคตรทรมานมาก แต่ต่อให้มันมาถึงวันพฤหัสผมก็คงไม่ดูเป็นเรื่องแรกหรอกครับเก็บไว้ดูเป็นเรื่องสุดท้ายของอร่อยต้องกินคำสุดท้ายแต่ว่าการรอนี่มันก็ทรมานจริงๆนั่นแหละ คำสัญญามันก็ก็เหมือนคำสาปนั่นแหละนะครับ อินกับเมะไปหน่อยเพิ่งย้อนกลับไปดูแบบมาราธอนนะครับไม่หลับไม่นอนเลย ดูสามภาคติดเลยครับบอกเลยว่าฟินสุดๆนี่แหละครับเมะ tier Triple S บวกก็ถ้ามีเสียงรบกวนประการใดก็ขออภัยนะครับไม่ว่าจะเสียงทำกับข้าวเสียงคนคุยกันหรือว่าเสียงฟ้าร้องนะครับคือตอนนี้ฝน คือตอนเนี้ยฝนกำลังตกนะครับก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบอกไว้ก่อน คลิปหน้ามีสามคลิปนะจ๊ะ เพราะว่ารีวิวสามเรื่องไปดูวันพฤหัสศุกร์เสาร์ มันเลยมีคลิปออกมาให้ทุกคนได้ รับฟังกันสามคลิปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอตัวไปกินผลสละต่อละกันนะครับ Adios
僕がずっと前から思ってることを話そうか。友達に戻れたらこれ以上はもう望まないさ。君がそれでいいなら僕だってそれで構わないさ。嘘つきの僕が吐いた反対言葉の愛の歌。